ดูเจ้าเปาเสร็จแล้วครับตัวที่หนึ่งครับนี่เป็น speaker ครับนี่เห็นไหมเหมือนไหมตอนนี้ครับ ไททันสปีกเกอร์แมนบุกมากับนี่มันตัวสกีบีดี้หรือว่าไก่เนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ้าเฮ้ยเจ้าเปาหายไปไหนอีกแล้วล่ะเพื่อนๆ เห็นไหม <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย วันนี้เอาอะไรมาเนี่ย
มาลอยกระทง
อ๋อ วันนี้วันลอยกระทงเหรอ แล้ววันนี้เจ้าเปา
ว่าใกล้ จะวันลอยกระทงก็เลยมาสร้างกระทงรอก่อน
อ๋อ โอเค คือตอนนี้นะครับ เราใกล้วันลอยกระทงแล้วครับ เดี๋ยวเจ้าเปาก็เลยจะสร้างกระทงรอ ซึ่งวันนี้เราจะทำกระทงเป็นรูปอะไรเจ้าเปา
สปิเกอร์แมน
สปีกเกอร์แมนอ่ะเดี๋ยวดูแบบก่อนว่า เดี๋ยวเราจะทำตัวไหนนะโห แบบก็เยอะเหลือเกิน โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ นี่ เฮ้ยทำไมวันนี้มันเป็นสีแดงอ่ะ มันโดนความร้อนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย ทุกทีมันเป็นสีม่วงนะเพื่อนๆ แต่วันนี้ดูดิ กลายเป็นสีแดงแป๊ดเลยอ่ะ
Okay.
เนี่ยเดี๋ยววันนี้พ่อจะทำเป็นไททันสปีกเกอร์แมนนะครับ แต่ว่าเราไม่มีสีดำครับ เราก็จะใช้สีม่วงกับสีแดงเป็นหลักครับ
Okay.
กับลำโพงแมนแล้วก็สกีบิดี้นี่3ตัวนี้นะ
แมน
เดี๋ยวดูว่าหลังจากเสร็จแล้วอ่ะมันจะเหมือนหรือเปล่านะครับ โอเค ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวจะเป่าก็จะแกะแล้วนะครับ จะแกะถุงแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็แกะถุงมาแล้วนะเนี่ยเห็นไหมถุงใหญ่มากวันนี้เราใช้ถุงใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ และนี่ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะต้องมีอันนี้ครับ เป็นฟองน้ำแล้วก็ชุบกับน้ำไว้ โอเคครับ
Okay.
วันนี้เราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเค
ฉันคือเสร็จแล้ว
โอเค นี่ดูเจ้าเปาเสร็จแล้วครับตัวที่หนึ่งครับนี่เป็น speaker ครับนี่เห็นไหมเหมือนไหม ดู เราได้ตัวมาแล้วครับ
พ่อหนูได้แขนแล้ว
โอเคนี่ส่วนเจ้าเปาทำแขนมาครับนี่เป็นแขนสปีกเกอร์แมน สองข้าง ไททันสปีกเกอร์อ้าวไม่มีแขนโถเอ้ย
เห็นแขนหนู
เดี๋ยวคอมันยาว ไททันสปีกเกอร์แมนเหมือนไหมเนี่ย <laughs> ตัวถัดไปนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะสร้างเป็นสกิบิดี้นะเดี๋ยวดูว่าจะเหมือนหรือเปล่านะครับ
พ่อ แล้วหนูจะสร้างคาเมล่า
โอเค
คาเมล่า
โอ้ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูของเจ้าเปานะอันนี้คือตัวอะไรครับ
คาเมล่า
นี่ cameraman ของเจ้าเปาครับเพื่อนๆวู้ฮู้โอเคเก็บไว้ เราเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ครับอ่ะ ได้แล้วครับฐานสกิบิดี้ครับ
แล้วฉัน
เราทำหัวสกิบิดี้ให้พ่อหน่อยดิ
ได้
ทำหัวโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้ครับ ไททันสปีกเกอร์แมนบุกมากับ นี่มันตัวสกิบิดี้หรือว่าไก่เนี่ย <laughs> เพราะว่ามันเหมือนไก่นะตัวเปาอ่ะโอ้ตอนนี้ ไททันสปีกเกอร์แมนบุกมาแล้วจัดการสกิบิดี้พร้อมยัง
หนูยัง
โอเคเดี๋ยวสกิบิดี้ต้องมีการอัปเกรดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าเปากำลังอัปเกรดสกิบิดี้อยู่นะครับ
Okay.
ตอนนี้เกิดการต่อสู้กันแล้วครับ
ชีดฉันมีแจ็คแพทบอกไว้ก่อนเล้ย
โอ ยงั้นต้องเจอเสียงลำโพงดัง
ฉันไม่มีเดี๋ยวฉันอัปเกรด
ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จฉันแหละดูปืนของฉันนี่ใครมาติดปืนสีเขียวให้ฉันเนี่ย <laughs> เจ้าเปาใช่ไหม ตอนนี้เจ้าเปาอัปเกรดสกิบิดี้อยู่นะเพื่อนๆโอเค
อัปเกรดอัปเกรดตอนนี้ถ้าพ่อผมส่งเสียงก็ปิดหูฟัง
อ๋อมีหูฟังด้วยอีกโอ้โห แล้วพ่อจะสู้ได้ไหมเนี่ย นี่สกิบิดี้มีหูฟังแล้วครับเพื่อนๆเอาสิว้าส่งเสียงลำโพง อ้าว ทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าฉัน มีลำโพง
ไหนดูหูฟังเจ้าสิทางนี้หันมาทางนี้ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำตัวอะไรอีกเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะแล้วเดี๋ยวเราจะต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปลอยกระทงกันโอเคไหมเจ้าเปา
สวัสดี
โอเคครับตอนนี้พี่ต้ามาแล้วครับพี่ต้าจะทำตัวอะไรครับ
ตัวนี้
นี่ไททันคาเมล่าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูพี่ต้านะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงส่วนเจ้าเปานี่ก็คืออัปเกรด G-Man อย่างเดียวเลย เดี๋ยวนี่แล้วตัวแมงมุมเนี่ย ฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่องปาสุกี้ดีเลยนะบ๊ายบายชี
ว้า โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว